สวัสดีค่ะ student กลับมาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ภาษาไทย student คะในคลิปวิดีโอที่แล้ว student เรียนเรื่องคำกริยามาแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ teacher จะมาสอนในเรื่องใหม่ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ teacher เนี่ยจะสอนอะไร student สำหรับวันนี้นะคะ teacher จะสอนเรื่องของการใช้คำที่ใช้อำกับอำ อำที่เป็นสระอำกับอำที่ใช้ด้วยไม้หันอากาศมอม้านะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ teacher จะสอนเสริมให้นะคะ ก็คือคำที่ออกเสียงไอ ที่ใช้เป็นไม้ม้วน ไม้มลาย ไม้มลายกับยอยักษ์ตามท้าย แล้วก็ไม้หันอากาศยอยักษ์นั่นเองค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเรียนเรื่องคำที่ใช้ในสระต่างๆแล้ว เรามาเขียนลับสมองกันก่อนดีกว่านะคะ หยิบสมุดเล่มม่วงขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ student จากนั้นเขียนวันที่เช่นเคยนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ หก ใช่ไหมคะ เขียนครั้งที่ หก เสร็จ underline twice ให้เรียบร้อย และเขียน number one ถึง number six ด้วยนะคะ จากนั้นใส่หัวใจในบรรทัดต่อมาและ underline ปิดให้เรียบร้อย ใครเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ เช็คความถูกต้องของงานของตัวเองด้วยนะคะ ว่าตัวเองเขียนสวยดีอยู่หรือเปล่า Student คนไหนเขียนวันที่เขียนครั้ง number one ถึง number six เสร็จหมดแล้วนะคะ ให้ student เตรียมความพร้อมเลยค่ะ เดี๋ยว teacher จะเริ่มลับสมองนะคะ ถ้าหาก student คนไหนยังไม่เสร็จเหมือนเช่นเคยค่ะ กดหยุด stop ก่อนที่จะเริ่มลับสมองของเรานะคะ เรามาเริ่มลับสมองคำที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ student ลับสมองคำที่หนึ่ง สำเร็จ สำเร็จ คำที่สอง สัมพันธ์ สัมพันธ์ คำที่สาม สำคัญ สำคัญ คำที่สี่ อุปถัมภ์ อุปถัมภ์ คำที่ห้า ชัยชนะ ชัยชนะ และสุดท้ายคำที่หกนะคะ โรคภัย โรคภัย Student คนไหนเขียนลับสมอง number one ถึง number six เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คความถูกต้องของตัวเองให้เรียบร้อย ใครถูกติ๊กถูก ใครผิดเช็คให้ด้วยนะคะ ว่าตัวเองผิดคำไหนและแก้ไขให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จากนั้นเลือกมาหนึ่งคำเช่นเคย แต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ student อย่างที่ teacher ได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะ ว่าวันนี้ teacher จะมาสอนเรื่องอะไร ตอนนี้นะคะ teacher จะสอนเรื่องของการใช้อำและอำ อำที่ใช้ด้วยสระอำและอำที่ใช้ด้วยไม้หันอากาศมอม้าก่อนนะคะ สำหรับการใช้อำนะคะ student อำทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นคำพ้องเสียง มีทั้งคำภาษาไทยแท้ และคำที่เราเนี่ยยืมมาจากภาษาต่างประเทศด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหลักของการใช้อำเนี่ยที่เป็นอำสระอำเนี่ยเป็นอย่างไร จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ คือหนึ่งเนี่ยใช้กับคำไทยแท้ทั่วไปนะคะ student สองเนี่ยก็คือใช้แทนคำที่ยืมมาจากภาษาอื่น และสามใช้กับคำที่แผลงมาจากภาษาบาลีสันสกฤตหรือภาษาเขมร มาดูหลักการใช้อำในอันแรกนะคะ student หลักการใช้อำอันแรกเนี่ยใช้กับคำไทยแท้ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นกำ ขำ คำ งำ จำ ลำ เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ หลักการใช้อำในแบบที่สองเนี่ยที่จะใช้มาจากยืมภาษาอื่น อย่างเช่น กำปั่น กำยาน กำมะหยี่ สำราญ สำเริง ต่อมานะคะ หลักการใช้อำในแบบสุดท้ายแบบที่สามเนี่ยใช้กับคำที่แผลงมาจากภาษาบาลีสันสกฤตภาษาเขมรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ teacher จะยกให้ฟังดังต่อไปนี้ เกิดแผลงเป็นกำเนิด เสียงแผลงเป็นสำเนียง ตรวจแผลงเป็นตำรวจ Student จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าสามคำที่ teacher ยกตัวอย่างไป พอนำมาใช้กับหลักการใช้อำนะคะ ก็จะเป็นคำในภาษาไทย อย่างเช่นตรวจเป็นตำรวจอย่างนี้ ต่อมานะคะ หลักการใช้อำเนี่ยที่เป็นไม้หันอากาศมอม้าเนี่ยในแบบแรกจะใช้เขียนแทนคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งคำเดิมเนี่ยผสมด้วยสระอะแล้วมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างดังต่อไปนี้ อย่างเช่นคำว่าคัมภีร์นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นคัมภีร์ที่เราเห็นในภาษาไทยเนี่ย เป็นคำในภาษาบาลีสันสกฤตมาก่อน student ลองสังเกตด้านซ้ายมือของ student สิคะ ว่าคำว่าคัมภีร์เนี่ย ตรงใต้มอม้าเนี่ยจะเป็นจุดเล็กๆใช่ไหมคะ มันจะแทนด้วยตัวอักษรไม้หันอากาศ ที่เราเนี่ยนำมาประยุกต์ปรับใช้ให้เป็นหลักในการใช้สระอำที่เป็นไม้หันอากาศมอม้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำว่าอัมพรกับกำพล เห็นไหมคะว่าด้านซ้ายมือของเราเนี่ยก่อนที่จะใช้เป็นหลักการใช้อำก็เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ มอม้าจะมีจุดเล็กๆใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีไม้หันอากาศ ทีนี้แปลเปลี่ยนมาเป็นอัมพรที่ใช้ไม้หันอากาศ อย่างที่เราเห็นนะคะ ต่อมานะคะหลักการที่สองในการใช้อำไม้หันอากาศมอมาคือ ใช้เขียนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างดังต่อไปนี้คำว่า number คำว่าปั๊มคำว่ากิโลกรัม และคำว่าอัลบั้มค่ะ เห็นไหมคะว่าจะใช้คำเนี่ยยืมมาจากภาษาต่างประเทศแบบตรงตัว ไม่ได้แปลเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนั่นเองค่ะ ทีนี้ student ลองมาฝึกอ่านคำที่ใช้อำและอำไม้หันอากาศมอม้ากันนะคะ ดูประโยคแรกนะคะ การทำงานจะสำเร็จได้เพราะความสามัคคี Student ลองสังเกตนะคะ และบอก teacher สิคะว่า ประโยคที่ teacher ให้ใช้อำในรูปแบบไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้อำสระอำนะคะ คือคำว่าทำงานกับสำเร็จใช่ไหมคะ student ประโยคถัดมานะคะ ครูอัมพรเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนสายสัมพันธ์ student ลองสังเกตนะคะ ใช้อำรูปแบบไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้อำในรูปแบบไม้หันอากาศมอมานะคะ คือคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอัมพร อุปถัมภ์ และสัมพันธ์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะเรียนเรื่องคำที่ใช้อำทั้งสองแบบไปแล้ว ตอนนี้teacher จะสอนเรื่องของคำที่ใช้ไม้ม้วน ไม้มลาย ไม้มลายแล้วก็ยอยักษ์ตามหลัง และไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะ สี่อย่างนี้จะออกเสียงไอเหมือนกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร Student มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับ Teacher เลยนะคะ มาดูในแบบแรกนะคะคำที่ออกเสียงไอโดยใช้ไม้ม้วนเนี่ยใช้เขียนคำไทยแท้เพียงแค่ ยี่สิบ คำนะคะ student ดังคำต่อไปนี้ อย่างเช่นคำว่าใกล้ ใคร ใคร่ ใจ ใช่ ใช้ เป็นต้นนะคะ ดูสิคะทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ที่ teacher กำลังโชว์ให้เห็นเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ คำจำไว้ให้ดีนะคะ ใช้ไม้ม้วนเขียนคำไทยแท้เพียงแค่ ยี่สิบ คำนี้เท่านั้นนะคะ แต่ถ้า student คนไหนบอกว่า ยี่สิบ คำนี้กว่าจำไม่ได้ วันนี้ teacher มีบทร้อยกรองคำที่ออกเสียงไอและใช้ไม้ม้วนนะคะ ทั้ง ยี่สิบ คำนี้ มาให้ student นะคะจำ student ก็จะได้จำง่ายขึ้น งั้น student นะคะ มาลองอ่านกลอนของ teacher ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะ student ก่อนที่ teacher ให้เนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ student อย่าลืมท่องนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตไหมเอ่ยว่าตัวหนังสือสีแดงเนี่ยคือ ยี่สิบ คำที่ใช้ไม้ม้วนที่เป็นคำไทยแท้นะคะ teacher เนี่ยอยากให้ student นะคะท่องบทกลอนนี้ให้ได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะคำที่ออกเสียงไอและใช้ไอไม้มลายนะคะ ดังเช่นคำต่อไปนี้ค่ะ น้ำไหล ไต่ถาม ร้องไห้ ลำไย น้ำแข็งใส ผ้าไหม ถัดมานะคะคำที่ออกเสียงไอและใช้ไม้มลายและมียอยักษ์ตามหลัง อย่างเช่นคำว่า ประเทศไทย ประชาธิปไตยเป็นต้นค่ะ ถัดมานะคะก็คือคำที่ออกเสียงไอและใช้ไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะ อย่างเช่นคำว่า ชัยชนะ มาลัย วัยเด็ก วินัย เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ student การใช้อำที่ใช้สระอำกับไม้หันอากาศมอม้า และคำที่ใช้ไม้ม้วน ไม้มลาย ไม้มลายยอยักษ์ตามหลัง ไม้หันอากาศยอยักษ์ ที่ออกเสียงไอทั้งสี่อย่างนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่าง teacher เนี่ยยกให้หมดเลยทั้งคำว่าอำและก็คำที่ใช้สระต่างๆ เหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ สมุดเล่มสีม่วงของเราหลังจากที่เราลับสมองไปแล้ว student คงขีดเส้นใต้ underline แล้วใช่ไหมคะ ถ้าขีดแล้ว student เขียน topic สำหรับวันนี้เลยนะคะ topic ของเราหรือเรื่องของเราเนี่ยคือคำว่าคำที่ใช้อำและอัม ส่วน เอ็น ที National Test ของเรานะคะคือคำว่า เราไปร่วมงานกีฬาสายสัมพันธ์ หรือความหมายถึงคำว่า สายสัมพันธ์คือความผูกพันที่มีมาช้านานนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเขียนว่าทำทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ หลังจากเขียนเรื่องเขียน เอ็น ที National Test ของเราและเขียนคำสั่งทำทักษะภาษาเสร็จแล้วนะคะสำหรับสำนวนไทยในวันนี้ teacher ให้สำนวนคำว่า กินน้ำไม่เผื่อแล้ง ซึ่งมีความหมายว่า มีเงินมีทองก็ใช้ถลุงเสียจนหมด ไม่ห่วงอนาคตข้างหน้าค่ะ หลังจากที่ student นะคะเขียนเรื่องเขียน เอ็น ที สำนวนไทยเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ don't forget นะคะ student เรื่องและสำนวนไทย underline twice ให้เรียบร้อยนะคะ และสำหรับ student คนไหนเขียนเสร็จหมดแล้ว underline ปิดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้น student ทำทักษะภาษาในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตามที่ teacher สั่งได้เลยนะคะ ในส่วนของหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ student ในข้อ ห้า ใหญ่เนี่ย จะเป็นบทร้อยกรองนะคะ student สามารถดูในหนังสือพาทีได้ หรืออาจจะดูในคลิปวิดีโอของ teacher ก็ได้นะคะ ลองย้อนกลับไปดู teacher มีกรให้ใช่ไหมคะ ในคำสั่งข้อนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้ circle ใช่ไหมคะ หรือวงกลมคำที่ใช้ไม้ม้วนจำได้ไหมเอ่ยว่าคำไทยแท้ใช้ไม้ม้วนมี ยี่สิบ คำ และมีคำไหนบ้าง student ลองทำมาให้ teacher ดูนะคะ แล้ว teacher จะสังเกตดูนะว่าใครเนี่ย วงกลมผิดบ้างหรือเปล่า แต่ teacher เชื่อว่า student ทุกคนทำถูกแน่นอนค่ะ Student don't forget นะคะ เวลาเขียนหนังสือตัวหนังสือสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และถ้าหากเขียนผิดใช้ยางลบลบให้สะอาดนะคะ เขียนตัวหนังสือเนี่ยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ และวาดรูประบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ Student รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ